สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in ten minutes นะคะ ที่จะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุนมุมมองเศรษฐกิจและปัจจัยที่มีผลต่อการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนรายวันใน สิบ นาทีต่อจากนี้ค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ที่ตลาดหุ้นไทยหยุดตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์นะคะ ต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยมีการประกาศตัวเลขสำคัญนะคะ แล้วก็มีนัยยะต่อแนวโน้มของดอกเบี้ยและตัวของสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลข ซี พี ไอ PPI และ Retail Sales นะคะ ซึ่งโดยภาพรวมต้องบอกว่าตัวเลขออกมาผสมผสานนะคะ แต่ภาพรวมนี้ค่ะยังบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะคะ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวลงแล้ว โดยเฉพาะตัวเลขของ Retail Sales หรือว่ายอดค้าปลีกนะคะ ซึ่งเป็นการบ่งชี้ถึงอำนาจการจับจ่ายใช้สอยของคนอเมริกันค่ะ สหรัฐค่ะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบรายเดือนนะคะ และ ห้าจุดห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะหลังเทียบรายปีนะคะ ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวเลขที่เฟดให้น้ำหนักก็คือ Core ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งออกมา in line กับที่ตลาดคาดไว้ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มากกว่าเดือนที่ผ่านมาเล็กน้อยที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งหากมาดูใน components นะคะของ Core ซี พี ไอ จะพบว่าภาคบริการค่ะยังเป็นตัวเร่งของเงินเฟ้อนะคะ ส่วนภาคการผลิตหรือ Core Goods Price นะคะ ที่ไม่รวมตัวของอาหารและพลังงานนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยตัวเลข used car หรือว่าราคารถมือสองนะคะ ปรับตัวลดลงรวมถึง grocery นะคะ ที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดตั้งแต่กันยายนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ นำโดยราคาไข่ไก่นะคะ ที่ลดลงมาแรงนะคะ ท่ามกลาง airfare แล้วก็ household furniture นะคะรวมถึง car insurance นะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นทั้งหมดค่ะ Core Service ค่ะ ยังคงเร่งตัวขึ้นโดย Housing Cost นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงมากสุดนะคะ ซึ่งก็บ่งชี้ได้ว่าเริ่มเห็นสัญญาณของการชะลอตัวลงแล้วนะคะของ Core Service ค่ะ โดย Shelter ค่ะ หรือค่าเช่านะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของ Core ซี พี ไอ เนี่ย และเป็นสองในสามของ พี ซี อี นะคะ มีการปรับตัวขึ้นน้อยสุดนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ปรับตัวบวกที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ Housing Cost นะคะ ลดลงสวนทางกับ Hotel Cost นะคะ หรือค่าเช่าโรงแรมนะคะ ที่แพงขึ้นจากการเปิดประเทศและเป็น factor ที่หลักที่ทำให้ Core ซี พี ไอ ครั้งนี้ค่ะ เร่งตัวมากกว่าเดือนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งหากไม่รวม Housing และ Energy นะคะ ตัว Service เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โดยมีต้นทุนบริการในการดินเนอร์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ บลูมเบิร์กค่ะ มีการคาดการณ์ว่า Shelter ค่ะ จะยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แม้จะอยู่ในอัตราที่ชะลอตัวลงจนถึงซัมเมอร์นี้นะคะ ดังนั้นค่ะ ภาคแรงงานที่แข็งแกร่งของสหรัฐประกอบกับตัวของ OPEC Plus ที่ปรับลดกำลังการผลิตลงนะคะ จะเป็นแรงกดดันทำให้เงินเฟ้อที่เป็นต้นทุนบริการยังอยู่ในระดับสูงนะคะ ซึ่งหากประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อเพียงปัจจัยเดียวนะคะ ก็อาจจะบ่งชี้ได้ว่าเฟดเนี่ยอาจจะยังจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในการประชุมเดือนพฤษภาคมนี้เพื่อกดเงินเฟ้อลงต่อค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ อีกปัจจัยที่เป็น components ของเงินเฟ้อก็คืออัตราค่าจ้างนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน metric ที่สำคัญและเฟดใช้พิจารณานะคะ โดยจะพบว่า real average hourly earning นะคะ หรือค่าจ้างรายชั่วโมงที่แท้จริงเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนะคะ และเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ชะลอตัวลงมาจากปีที่ผ่านมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือ imply ได้ว่าค่าจ้างก็เริ่มชะลอตัวลงมาแล้วค่ะ ส่วนในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาค่ะสหรัฐมีการประกาศตัวเลข พี พี ไอ นะคะ หรือเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตค่ะ ออกมาชะลอตัวลงนะคะ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบรายเดือนนะคะ และ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบรายปีค่ะ ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าเดือนที่ผ่านมาด้วยนะคะ ส่วน Core พี พี ไอ ค่ะ หากเทียบรายเดือนเนี่ยหดตัวที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็หดตัวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้ในขณะที่ Maintain นะคะ ถ้าเทียบรายปีอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ตัวเลข พี พี ไอ ก็เป็นสัญญาณของเงินเฟ้อภาคการผลิตนะคะ ที่เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะคะ โดยบ่งชี้ว่าต้นทุนการผลิตลดลงค่ะ ราคาสินค้าก็อาจจะมีแนวโน้มการชะลอตัวลง สะท้อนในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ และเปิดโอกาสให้เฟดเนี่ยอาจจะคงดอกเบี้ยได้นะคะ ถ้าหากพิจารณาในเรื่องของน้ำหนักของเงินเฟ้อค่ะ นอกจากนี้ค่ะมีตัวเลข Initial Jobless Claim นะคะ ตัวตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ก็ออกมาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งค่ะ มากกว่าที่คาดการไว้ แล้วก็มากกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน ตำแหน่งค่ะ ทั้งนี้ค่ะจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยที่บ่งชี้ว่าการว่างงานเพิ่มขึ้น อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ ทั้งจากการลาออกโดยสมัครใจเอง การเกษียณ แล้วก็ การ lay off จากหลายบริษัทที่ผ่านมานะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ยังไม่ได้คำนวณรวมถึงกลุ่มพลังงาน เอ่อ กลุ่มธนาคารค่ะ หลังที่เกิดวิกฤตธนาคารนะคะ ก็เป็นอาจจะเป็นปัจจัยเร่งให้อัตราเงินเฟ้อ เอ่อ ขอโทษค่ะ อัตราการว่างงานเนี่ยสูงขึ้นจากนี้ได้นะคะ ส่วนในวันศุกร์ค่ะ ตัวเลข Retail Sales นะคะ ก็ออกมาชะลอตัวค่ะ ตาม เอ่อ ชะลอตัวมากกว่าที่ตลาดคาดไว้นะคะ ทั้งเทียบรายเดือนแล้วก็รายปีค่ะ โดย Retail Sales ค่ะ หดตัวที่ลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ มากกว่าที่คาดการไว้ที่ลบ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันกับ Core Retail Sales ค่ะ ลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หาก โดยมาดูนะคะ ยอดค้าปลีกที่ไม่รวมกลุ่มพลังงานและรถยนต์นะคะ หรือว่าตัวของ Core Retail Sales ที่ X ตัวของ Energy แล้วก็ตัวของ Auto นะคะ จะพบว่ามีการหดตัวลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะ ตัวเลข Retail Sales ค่ะ ถือเป็นตัวหนึ่งที่บ่งชี้อำนาจการซื้อของคนอเมริกันนะคะ ซึ่งเป็น factor ใหญ่หนึ่งในสามของของสหรัฐนะคะ รองมาจากอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ภาคแรงงานค่ะ ทั้งนี้จะพบว่าภาคอสังหามีการชะลอตัวไปแล้วในปีที่ผ่านมาและล่าสุดเริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วของ Retail Sales ค่ะ ท่ามกลางภาคแรงงานสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่งนะคะ หลังจากที่ตัวเลข unemployment เนี่ยลดลงมาแตะระดับที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งหากดูโดยภาพสรุปนะคะ จากทั้งสาม สามปัจจัยนะคะตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงแล้วจาก shelter ซึ่งเป็นปัจจัยที่อยู่ในระดับสูงมาตลอดนะคะ และกดไม่ลงนะคะ แต่ล่าสุดเริ่มเห็นการชะลอตัวลงแล้วนะคะ จากเดือนที่ผ่านมา นอกจากนี้ค่ะ อัตราค่าจ้างที่แท้จริงก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ จากระดับสูงสุดที่ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความเสี่ยงจากตัวของ OPEC Plus ที่ลดกำลังการผลิตนะคะ ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย อาจจะยังอยู่ในระดับสูงนะคะ และเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินเฟ้ออาจจะยังอยู่ในระดับสูงต่อได้นะคะรวมถึงประเด็นเรื่องของการปล่อยสินเชื่อนะคะ ของกลุ่มแบงก์ที่เกิด crisis เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้อาจจะมีการปล่อยสินเชื่อในเรื่องของทั้งบุคคลแล้วก็สินเชื่อของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ที่อาจจะปรับตัว เอ่อเขาเรียกว่าเข้มงวดมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะทำให้สภาพคล่องออกสู่ตลาดน้อยลง สะท้อนไปที่กิจกรรมของเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวน้อยลงนะคะ และสหรัฐค่ะอาจจะเข้าสู่ recession ได้ในไตรมาสสองและไตรมาสสามในปีนี้นะคะ โดยน้ำหนักค่ะยังคงให้เป็น soft landing นะคะ จากตัวเลขอัตราการว่างงานที่ยังยงอยู่ในระดับต่ำค่ะ ตลาดจึงตีความว่าภาพเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า stagflation นะคะ คือเงินเฟ้อในระดับสูงท่ามกลางเศรษฐกิจชะลอตัวค่ะ เช่นเดียวกับปีที่ผ่านมาค่ะ แต่น้ำหนักอาจจะไม่ตึงตัวเท่าปีที่ผ่านมานะคะ โดยปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเงินเฟ้อมาอยู่ในระดับสูงจาก cost cost push นั่นเองนะคะ หรือต้นทุนน้ำมันที่มันพุ่งแรงนะคะ บ้านอสังหาริมทรัพย์ก็ชะลอตัวลงมาและเฟดเนี่ยมีการดึงสภาพคล่องกลับหรือทำ tapering ด้วยนะคะทำให้ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงแรง แต่ในภาพปีนี้ค่ะ ดูเหมือนจะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แม้จะเข้าสู่ stagflation นะคะ หรือเงินเฟ้อในระดับสูงแต่แล้วก็เศรษฐกิจชะลอตัวลงมา แต่ต้องบอกว่าจากวิกฤตธนาคารที่เกิดขึ้นทำให้เฟดเนี่ยมีการปล่อยสภาพคล่องเข้าระบบนะคะ ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในบางกลุ่มหรือบาง sector นะคะ ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนค่ะจึงต้อง selective buy นะคะ และเน้นการลงทุนแบบเก็งกำไรระยะสั้นรวมถึงมีการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกเพื่อป้องกันความเสี่ยงด้วยนะคะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปิดปรับตัวในกรอบนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หลังตลาดซึมซับกับตัวเลขของ CPI PPI แล้วก็ Retail Sales นะคะ และให้น้ำหนักกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหนึ่งครั้งในเดือนพฤษภาคมนะคะ โดยจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้จนถึงเดือนกรกฎาคม และเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในไตรมาสสามปีนี้ค่ะ หลังจากแรงกดดันเรื่องของเศรษฐกิจเข้าสู่ recession นะคะ จะเป็นปัจจัยที่กดดันเงินเฟ้ออย่างมีนัยสำคัญค่ะ และจะเกิดในไตรมาสสองและไตรมาสสามปีนี้ค่ะ Two year bond yield นะคะ ก็สะท้อนภาพดอกเบี้ยเร่งตัวขึ้นเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ที่ระดับ สี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในทิศทางเดียวกับ bond yield สิบ ปีนะคะ ที่เร่งตัวขึ้น หลังจากที่ตัวเลข Industrial Production ฟื้นตัวในวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ โดย Dollar Index ค่ะ มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นในกรอบนะคะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามสาม ค่ะ ก็เท่ากับว่าดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงมาแรงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตั้งแต่กันยายนปีที่ผ่านมาจากแรงกดดันเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวค่ะราคาน้ำมันค่ะ ค่อนข้างผันผวนในกรอบนะคะ โดยแตะระดับสูงสุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ระดับ สองพันหกสิบสาม เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะ และล่าสุดปรับตัวลดลงมาที่ สองพันสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วนะคะ หลังจากที่แนวโน้มดอกเบี้ยยังคงเร่งตัวขึ้นต่ออีกหนึ่งครั้งนะคะ ในการประชุมเดือนพฤษภาคม ท่ามกลางราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ แปดสิบสอง เหรียญ Brent ยืนที่ แปดสิบหก เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ทั้งนี้ค่ะ หากราคาน้ำมันค่ะ ปรับตัวยืนเหนือ เก้าสิบ เหรียญนะคะ จะเป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งทางบลูมเบิร์กเนี่ยมีการประเมินไว้ว่าจะส่งผลต่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับราคาน้ำมันทุกๆ ห้า เหรียญต่อบาร์เรลที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ หุ้นกลุ่มธนาคารค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะของสหรัฐหลังจากที่ตัวเลขผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดค่ะ หุ้น เจ พี Morgan เนี่ยบวกมา เจ็ด จุดหกเปอร์เซ็นต์ BlackRock มาบวกมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รับผลประกอบการที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดประเมินไว้ และลดความกังวลในเรื่องของวิกฤตการเงินก่อนหน้านะคะ ตามมาด้วยหุ้นกลุ่ม Communication Service และ Consumer Discretionary นะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในขณะที่ Defensive Stock ค่ะ มีการปรับตัวลดลงจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงแต่ไม่มากหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่งค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะจะมีการประกาศ earning ในกลุ่มธนาคารต่อเนื่องนะคะ ทั้ง Goldman Sachs Morgan Stanley Bank of America นะคะ แล้วก็รวมถึงกลุ่มเทคโนโลยีค่ะในปลายสัปดาห์ค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปและอังกฤษค่ะปรับตัวปิดปรับตัวในแดนบวกเป็นสัปดาห์ที่สร้างผลตอบแทนที่ดีที่สุดในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเลยนะคะ และปิดปรับตัวในแดนบวกเป็นสัปดาห์ที่สี่ติดต่อกันแล้วนะคะนำโดยหุ้นกลุ่มธนาคารค่ะ ก็ได้แรงหนุนจากการประกาศผลประกอบการของฝั่งอเมริกานะคะ ก็เลยทำให้ เอช เอส บี ซี แล้วรวมถึง Deutsche Bank นะคะ ปรับตัวบวกกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมี Consumer Discretionary นะคะ ที่ปรับตัวได้ดีค่ะ จาก demand ของจีนที่ดันหุ้นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยเช่น Hermes นะคะ ก็มีการปรับตัวบวกแรงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยดอลลาร์ที่อ่อนค่าก็เป็นปีกปัจจัยหนุนนะคะทำให้ยูโรและพาวกลับมาแข็งค่าขึ้นก็เป็นปัจจัยหนุนเรื่องของ fund flow นั่นเองค่ะ ให้ไหลเข้าในยุโรปค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียค่ะ ปรับตัวในกรอบ sideway นะคะ ต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยตลาดหุ้นจีนค่ะ ก็มีแรงกดดันจากหุ้นอาลีบาบานะคะ ที่มีข่าวเรื่องของซอฟต์แบงก์ของญี่ปุ่นที่เตรียมจะขายนะคะ จากการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ อย่างไรก็ตามค่ะ คาดว่าจะเป็นปัจจัยกดดันระยะสั้นมากกว่านะคะ หลังจากที่อาลีบาบาเนี่ยมีการขยายธุรกิจออกไปอีก หก ธุรกิจ และราคาหุ้นเนี่ยมีการฟื้นตัวมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุดในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนปัจจัยในสัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามนะคะ Economic Data เนี่ยวันอังคารจีนจะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี นะคะ คาดว่าอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟื้นตัวจาก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ยังมีตัวเลข Fixed Asset Investment Industrial Production แล้วก็ Retail Sales นะคะ วันพุธค่ะ ยุโรปจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ และในวันศุกร์ค่ะจะมีการประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและบริการนะคะ ของทั้งยุโรป อังกฤษ และก็สหรัฐค่ะ โดย Event Play ที่สำคัญในสัปดาห์นี้ก็คือการประกาศผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะคะ ซึ่งจะยังคงเป็นธนาคารใหญ่ในช่วงต้นสัปดาห์และธนาคารเล็กในช่วงปลายสัปดาห์ค่ะ ตามมาด้วยกลุ่มเทคนะคะ ที่จะมีการประกาศในช่วงปลายสัปดาห์นี้จนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ ส่วนกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนะคะ จากภาพตลาดที่ได้ซึมซับกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนพฤษภาคมนะคะ หลังจากที่เงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงและแนวโน้มเศรษฐกิจชะลอตัวลงหรือ stagflation นะคะ แต่ผ่อนคลายมากกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย จากสภาพคล่องที่ไหลกลับเข้ามาสู่ระบบหลังวิกฤตธนาคารที่เกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นค่ะ การลงทุนจึงเป็น selective buy นะคะ และเน้นทำกำไรระยะสั้นค่ะ โดยแนะนำให้ทยอยสะสมหุ้นกลุ่ม defensive นะคะ และหุ้นกลุ่ม growth ค่ะ ของสหรัฐนะคะ ในขณะที่กลุ่ม cyclical นะคะ เช่นกลุ่มธนาคารแนะนำให้ขายทำกำไรหลังจากที่ก่อนหน้าเราแนะนำให้ทยอยซื้อนะคะ เพื่อหลังจากที่เก็งกำไรว่าราคามันมีการปรับตัวลดลงมาจากวิกฤตธนาคารที่เกิดขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะ แนะนำให้ทยอยสะสมหุ้นกลุ่ม หุ้นกลุ่มในภูมิภาคยุโรปจีนเวียดนามแล้วก็ไทยค่ะที่ได้ประโยชน์จากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงก็ส่งผลส่งผลต่อ fund flow นั่นเองนะคะ fund inflow เข้าไปโดยเป็นโมเมนตัมพอร์ตนะคะนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของตราสารหนี้ค่ะให้ทยอยสะสมหรือซื้อในตราสารหนี้สหรัฐนะคะทั้ง duration สั้นและยาวนะคะรวมถึงตราสารหนี้จีนค่ะที่ได้ประโยชน์จากแนวโน้มการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหลังตัวเลข ซี พี ไอ ของจีนชะลอตัวลงค่ะส่วน alternative asset นะคะให้ทยอยสะสมตัวของทองคำค่ะเพื่อ hedging port น้ำหนักอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะของพอร์ตในขณะที่กองทุนพลังงานและน้ำมันค่ะให้ขายทำกำไรหลังจากที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นท่ามกลางแนวโน้มเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงหลังจากนี้ค่ะทางนี้ค่ะในช่วงที่เหลือของเดือนเมษายนนะคะให้ลดน้ำหนักเงินสดลดลงเล็กน้อยนะคะโดยยังมีมุมมองเชิงบวกต่อตลาดหุ้นนะคะจาก earning yield gap นะคะที่กว้างมากขึ้นค่ะแล้วก็เน้นการลงทุนที่กระจายในหลายภูมิภาคนะคะเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตนะคะโดยยุโรปค่ะเราแนะนำจาก valuation ที่มันยังถูกอยู่นะคะและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่ะส่วนจีนค่ะได้ประโยชน์จาก valuation ที่ถูกเช่นเดียวกันนะคะและการสนับสนุนจากภาครัฐค่ะในขณะที่เวียดนามค่ะปัจจัยบวกสำคัญมาจากแนวโน้มของการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะและไทยค่ะรับ sentiment เชิงบวกจากการท่องเที่ยวนะคะก็เป็นฤดูกาลของการท่องเที่ยวประกอบกับประเด็นการเลือกตั้งที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะทำให้สภาพคล่องในตลาดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาจากกิจกรรมของเศรษฐกิจค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ